สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับใน EP นี้นะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันในส่วนของการหยิบข้อมูล User นะครับมาใส่ตาราง ตรงนี้หน้า Manage นะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม แหมมีเสียงมาด้วยนะครับใน EP นี้นะครับผมตกใจเลยนะครับผมโอเคเราไปเปิดโค้ดที่หน้านี้กันครับผมหน้า Manage นะครับไปที่โฟลเดอร์ src ครับ แอปครับ admin manage ครับเพจครับผมก็ยังไม่ค่อยชิน <laughs> มาใหม่ยังไม่ค่อยชินนะครับผม ท่านใดที่เดี๋ยวผมจะขอปิดตรงนี้ไปนะครับท่านใดที่ยังไม่ทันตรงนี้ดูด้านบนตรงนี้นะครับ เราเริ่มที่หัวครับ เดี๋ยวเราจะใช้ use state กับ use effect กด save ครับ เขาก็จะขึ้น error บอกว่าเฮ้ยคุณเป็น client หรือเปล่านะครับเราก็ use client ข้างบนนี้ด้วยนะครับผม โอเค มาที่ส่วนของโค้ดตรงนี้ครับ เดี๋ยวนี้อีกนิดหนึ่งนะครับผม import ตัว Axios เข้ามาด้วยนะครับผมหรือ Axios ตัวนี้นะครับผม from axios ซึ่งเราได้ติดตั้งกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม เดี๋ยวประกาศตัวแปรมาตัวแปรหนึ่งนะครับผม const ชื่ออะไรดีครับ data data ก็ได้นะครับกับ set data เท่ากับ use state เป็นค่า array ว่างๆเอาไว้ก่อนสร้างไว้รอ data นะครับแล้วเราก็จะมาเรียกใช้ use effect กันนะครับผม use effect use effect ใช้ยังไงครับเมื่อ render หน้านี้เข้ามาทำใน use effect ก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเราก็จะเขียนเป็น arrow function ปีกกาเปิด enter ลงมาครับตรงนี้ก็คือโค้ด ข้างล่างกัน infinity loop ใส่วงเล็บ array ว่างๆไว้ด้วยนะครับตัวแปรไหนที่เราอยากให้เขาติดตาม เอามาใส่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับผมเดี๋ยวเรามาเขียนฟังก์ชัน1ฟังก์ชันนะครับสำหรับการโหลดข้อมูลนะครับ endpoint เราชื่ออะไรครับขออนุญาตเปิดใหม่ตรงนี้เอาไว้ดูคร่าวๆ endpoint เรา auth endpoint เรานี่คือ method get ถ้าพิมพ์บนเว็บเบราว์เซอร์คือ method get เราจะเห็น user ทั้งหมดถูกไหมครับเฮ้ย ไม่เห็นปลอดภัยแล้วคนไหนเขามาสแกน nmap ดูแล้วเขาก็รู้ผ่าน เดี๋ยวค่อยป้องกันนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการ test เดี๋ยวเราค่อยใส่นะครับเราก็ ยังไม่ต้องใส่นะครับเดี๋ยวเปิดดูไปก่อนนะครับผม endpoint เราคือ endpoint นี้ นะครับผมจำไว้ก่อนสร้างตัวแปรเก็บไว้เลยก็ได้ไว้ข้างบนตรงนี้ก็ได้ว่า const uri เท่ากับ endpoint ของเราถูกไหมครับ เดี๋ยวเรามาเขียนฟังก์ชันกันก่อนด้านล่างตรงนี้นะครับ ว่า const load data ตั้งชื่ออะไรก็ได้ให้สื่อความหมายนะครับผม async ตัวแปรเหรอ ไม่มี เดี๋ยวค่อยใส่ arrow function ปีกกาเปิด enter ลงมานะครับผมถ้าเราไม่เช็คอะไรเนี่ย เราประกาศตัวแปรมารับก็ได้นะครับผมประกาศตัวแปรว่า res เท่ากับ ผมเคยพาเขียนต่างจากที่ไม่ใช่วิธีนี้นะครับจริงเขาเขียนได้หลายวิธีนะครับผมเดี๋ยวเอาวิธีนี้บ้างนะครับ เพราะว่าวิธีก่อนๆหน้านี้เราเขียนกันบ่อยแล้วนะครับผม await axios u method อะไรครับ method get ใส่ URI ลงไปก็คือ endpoint ของเราถูกไหมครับ ก็คือ endpoint ของนี่ URI ของเราลอง console log ดูไหมครับ console log res ออกมาดูหน่อยกดเดี๋ยวเรามาเรียกใช้ res ฟังก์ชัน load data ที่ use effect นะครับ ก็คือมาถึงคุณไม่ต้องทำอะไรแวะก่อน แวะ load data ก่อนนะครับผมแวะ load data ก่อนเพิ่งไปไหนนะครับผมไปที่แท็บ console ครับ ผม refresh รอบหนึ่งครับ ไอ้แดงๆนี่แดงๆน่ารำคาญนะครับ แก้สีแดงก่อนไหมครับ คือตัวแปรเรามาแล้วแหละเนี่ยมีตัวนี้นะครับ มี data 5 ตัว เห็นไหมครับ user เรา user แต่เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ แก้แดงๆนิดหน่อยนะครับ เห็นแล้วแบบใจคอไม่ค่อยดี ใจคอไม่ค่อยดีนะครับ เขาเตือนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ colspan ตัวนี้ colspan ตัวนี้นะครับ ผมเลื่อนมาด้านล่างครับที่หน้านี้เลยนะครับ เขาบอกว่าคุณหมายถึงตัวนี้หรือเปล่า did you mean เนี่ย colspan อยู่ล่างสุดนะครับ เปลี่ยนตัว s เป็นตัวใหญ่ นิดนึงก็ไม่ให้กันอ๋อกด refresh ครับ ยังเหลือตัวหนึ่งนะครับ หายไปแล้วตัวหนึ่ง Did you mean class name หน้า sidebar นะครับ ไปที่หน้า sidebar หน้า sidebar นะครับผม ตัวนี้ class นะครับผม เปลี่ยนให้เป็น class name นะครับ ผมกดดับเบิลคลิกที่ class แล้วกด Ctrl F นะครับเขาจะเป็นการค้นหาหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับผม Ctrl F นะครับผม คือการค้นหา โอเค แล้วกดย่อยตรงนี้ขึ้นมาครับ แล้วเราจะ replace เขาด้วย class name นะครับผม class เนี่ยเขาเป็นของ Bootstrap ส่วนเราเขียน nextjs เขียน react พวกนี้นะครับ ต้องใช้ class name นะครับ กด replace all ด้านขวาสุดครับ โอเค กด save ครับ ลอง refresh ดูอีกรอบหนึ่งแก้ 2 ที่นะครับ แก้ 2 ที่นะครับ colspan กับตัว class name นะครับผม โอเค กลับมาที่หน้าเว็บของเราครับ ข้อมูลมาแล้ว นี่อยู่นี่นะครับผม data ต้องเข้าไปใน data ถูกไหมฮะโอเค เราก็สร้างตัวแปรว่า จริงๆไม่ต้องสร้างเลยนะเก็บเลยก็ได้นะครับผม เก็บเลยก็คือ set data เท่ากับ res จุด data เพราะว่าเราต้องเข้าถึง object data ด้วยนะครับ ถ้าเราเก็บ res เนี่ยเขาจะเข้าไปหมดเลยนะครับ ทั้ง config header พวกนี้นะครับผม โอเค เราเลื่อน console log ออกมาข้างนอกวงเล็บครับ แล้วรอ console log ตัวแปร data ดูครับ ลอง refresh ดูนะครับผม refresh นะครับ นี่ มาแล้วนะครับผม นี่ตัวแปรเรามานะครับ ตอนนี้ตัวแปรเราอยู่ที่ data เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวแปร data เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมา loop กันนิดนึง เรามี field อะไรบ้างครับ เราจะเอาอะไรบ้างนะครับ ผมก็เลือกได้เลยนะครับผมตัวแรกนะครับ ID เหรอ ไม่ต้องใส่แบบยาวไปนะครับผม index ได้นะครับได้ index ก็ได้นะครับผมindex ก็คือ no นะครับผมเป็นลำดับที่ แล้วก็ name email name email role status ด้วยก็ได้นะครับ status ด้วยก็ได้ update at เอาไหมครับ created at เอามาด้วยก็ได้เอามาด้วยก็ได้นะครับผม create หรือ update update ก็คือเข้าเมื่อไหร่ เอา update ดีกว่า update น่าจะเข้าท่ากว่านะครับผม มันยังไปต่อได้นะครับ update at นะครับผมโอเค มีทั้งหมด เอามาไม่หมดนะครับ เอามาไม่หมดนะครับ เรามี 1 2 3 4 5 6 6 field นะครับ หัวตรงนี้คือหัว หัวคือด้านบนตรงนี้นะครับเขาเปลี่ยนนะครับ6 field โอเคนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะ loop ด้านล่างตรงนี้ครับ ตรง t body ตรงนี้ครับ ให้เราลบเหลือแค่ tr เดียวก็พอ คือ table อื่นๆที่ผมใช้มาพวก ant design อะไรเขาแค่หยิบตัวแปรไปใส่ปุ๊บกำหนดเป็น property ให้เขานะครับ ก็มาหมดเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งแต่งแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีแบบ เขาเรียกว่าดั้งเดิมนะครับผมแต่ยังใช้งานได้ดีนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับผมเดี๋ยวเราลบ tr ทั้ง 3 มี 3 ตัวเนี่ยนะครับผม 3 บล็อก ลบให้เหลือแค่อันเดียวพอ ให้เหลือ tr นี้ เหลือ tr นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ loop หลัง t body ก่อน tr tr คือ 1 บรรทัด tr คือ row เนาะ td คือไปด้านนี้ โอเค loop ก่อน tr ตรงนี้ครับ เปิดปีกาครับผม data มีไหม เช็คก่อน จริงๆ ใส่แบบนี้ดีกว่า มีไหม ถ้ามีก็ data จุด Map โอ้โหลืมได้ยังไงเนี่ย method map นะครับผมเป็นการ loop เข้าไปใน object นะครับเราจะสร้างเขาชื่อว่า เดี๋ยวใส่วงเล็บด้วยดีกว่ากำหนดพารามิเตอร์2ตัว ถ้ากำหนดตัวเดียวเราใส่ตัวแปรอย่างนี้ได้เลย แบบนี้ได้เลยนะครับแต่เราจะกำหนด2ตัว เป็น item กับ index แล้วกันนะครับผม item กับ index เพื่อได้ใช้งาน index นะครับ วงเล็บผมถูกเนาะหลังลูกศรนะครับหลังลูกศรนะครับก็ enter ลงมานะครับผม ย้าย tr เข้าไปครับย้าย tr เข้าไปเขา return ได้แค่1 element นะครับเขา return ได้แค่1 element ถ้าจะ2 3 element ก็ต้อง มี แท็กเปล่าๆมาครอบนะครับผม ลองกด save ดูครับ1 2 3 4 5 5 record มาแล้วนะครับผม row 1เดี๋ยวเราลองใส่แบบไก่กาสิลองใส่ index สิ เขาก็จะต้องเริ่มจาก0ไปจนถึง4โอเคได้ ถ้าเอา index บวก1ได้ไหม เขาก็เริ่มจาก1โอเค เมื่อมีการ loop ผมคิดว่ามี warning นะครับตรงนี้ผมคิดว่ามี warning อันนี้เราใส่แค่อันเดียวอยู่เลยเดี๋ยวผมขอดู warning เขานิดนึง แดงๆมาแล้ว แดงๆมาแล้วแดงๆเขาเตือนอะไรครับ ขออนุญาตแก้นิดนึงเถอะเพราะว่าเห็นแล้วก็ใจคอไม่ค่อยดีนะครับใจคอไม่ค่อยดีเห็นอะไรสีแดงๆไม่ค่อยได้นะครับผม มี bug มี error ตลอดเขาเตือนเกี่ยวกับ unique key นะครับตรง tr นะครับผมให้เราใส่ key เท่ากับ index กด save ครับลอง refresh อีกรอบนะครับผม หายดีขึ้นดีขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราหยิบตัวแปรของเรามาวางครับทีนี้เริ่มจาก name ครับ item จุด name ครับ อีเมลครับเดี๋ยวผมขอลบไปเลยนะครับ ผมจะ copy นะครับผมนำ cursor มาวางไว้ที่บรรทัดนี้กด alternate shift ค้างไว้ alternate shift ค้างไว้แล้วลูกศรลงล่างครับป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 ับ name ก็มีอีเมล ตามหัว field ด้านบนเลยนะครับมี role มี status มี update at save ครับ กดขยายจอใหญ่ครับ status ไม่มา ตัวแปรชื่ออะไรครับ role role อ้อมา status มาแต่อยู่ผิด field status ไม่มา status ไปไหนแล้วพี่ท่าน status status.
อ๋อโอเค เขาเป็น boolean เขาเป็น boolean ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยใส่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่นะครับผม เดี๋ยวเราเช็คกันนิดนึงนะครับ จริงๆผมจะทำเป็นปุ่มตรง status เนี่ยจะทำเป็นปุ่ม toggle เอาไว้เปิดปิด user นะครับ บางทีเรา user นี้ไม่ให้เราไม่ต้องการให้ใช้งานหรือว่าเลิกใช้งานไปแล้วเนี่ย เราก็จะเขียนเอา status เอา boolean นี่แหละ เอา true false นี่แหละนะครับผมมาเช็ค ถ้าถูกก็เปิดใช้งาน ถ้าผิดก็ปิดใช้งานอะไรประมาณนั้นนะครับผม ตรงนี้เอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ ไม่มีหมายความนะครับผม role ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวอยากจะทำเป็นปุ่ม drop down list เอาไว้เปลี่ยนสิทธิ์เขาอยู่นะครับ บางทีให้คุณคนนี้ควรจะเป็นแอดมินคุณคนนี้เป็น user อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมได้ไหมครับ การนำข้อมูลมาใส่อัปเดตแอดการจัดการเกี่ยวกับเวลานะครับ เดี๋ยวพาจัดการนะครับ ในเรื่องของเวลานะครับ เดี๋ยวเราใช้ moment js นะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นกันมาบ้างนะครับผม โอเคนะครับ ใน EP นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือการนำข้อมูลนะครับผมจาก API นะครับผมหลังบ้านของเราที่เป็น JSON มาเนี่ยนะครับผมมา loop ใส่ตารางนะครับผมไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับผมฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ